สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ครับมาต่อที่อีกหนึ่งเรื่องที่เรียกคือหาในโลกโซเชียลนะ
ค่ะ
นั่นก็คือประเด็นที่มีคลิปวิดีโอหลุดออกมานะครับ
อืม
เป็นคลิปของรถไฟฟ้า บีทีเอส นะฮะ
เห็นแล้วตกใจมาก
ที่ประตูไม่ได้ปิดนะฮะ
มัน มันเปิดถ้าเราอยู่ตรงนั้นคุณจะทำยังไง
มันเปิดอยู่นะครับ ครับก็ล่าสุดนะครับทาง
เออ
บีทีเอส เองมีการชี้แจงถึงกรณีประตูรถไฟฟ้าขัดข้องนะครับระหว่างสถานีบางจากและก็สถานีปุณณวิถีนะครับบอกว่าพบสาเหตุเกิดจากระบบความขัดข้องมีสัญญาณแจ้งเตือนประตูรถไฟฟ้าขัดข้องนะครับเลยประตูมาเลยไม่ปิดฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม เหตุเกิดเมื่อวานนี้ 20 กันยายนนะคะ
ครับ
แต่วันนี้ค่ะทาง บีทีเอส นะคะได้ออกมาแจ้งค่ะ บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดนะคะ ได้มีการชี้แจงถึงกรณีประตูรถไฟฟ้า บีทีเอส ขัดข้องระหว่างสถานีบางจากถึงสถานีปุณณวิถีนะคะ
ครับ
เมื่อวันที่ 20 กันยายนค่ะ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากระบบความปลอดภัย มีสัญญาณแจ้งเตือนประตูรถไฟฟ้าขัดข้องนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมรถไฟฟ้าจึงได้ทำการติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ห้องควบคุม แล้วก็ได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ไปยืนดูแลบริเวณที่ประตูขัดข้องค่ะ นี่คุณก้องดูถ้ายืนตรงนั้นทำไง
ครับ
เกาะแน่นๆนะน้อง
คือต้องเดินหนีก่อนดีกว่ากลัวหลุดใช่ไหม
เอาเดินหนีก่อนนะคะ ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารเข้าใกล้บริเวณประตูนะคะพร้อมทั้งยังได้มีการดำเนินแก้ไขประตูดังกล่าวที่สถานีถัดไปค่ะ
ครับ
ปกติเนี่ยถ้าคนแน่นเนี่ยเขาจะไปพิงตรงนั้นนะ
ใช่
อันเนี้ยโอ้
แต่จริงเขาก็มีป้ายออกห้ามพิงอยู่แล้วนะฮะ
โอ้แต่คนมันแน่นไง
ครับ
คุณไม่เคยพิงเหรอ
พิงฮะ
โอเคค่ะอย่างไรก็ตามค่ะทางบริษัทนะคะ
<laughs>
ได้มีการดำเนินการตรวจสอบขบวนรถไฟฟ้าดังกล่าว แล้วก็ประตูที่ขัดข้องอย่างละเอียดนะคะ เพื่อหามาตรการป้องกันเพิ่มเติมค่ะ ไม่ให้เหตุดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำอีก พร้อมกำชับพนักงานนะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกราย ให้เตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ในทุกกรณีเลย และก็เข้าประจำจุดโดยเร็วที่สุด เพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้โดยสาร ทางนี้บริษัทนะคะ ได้มีการเน้นย้ำให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ในเรื่องของความปลอดภัยผู้โดยสาร และหากพบเหตุไม่ปกติในขบวนรถไฟฟ้า ผู้โดยสารก็สามารถกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟฟ้าได้ทันทีเลยค่ะ
ครับนี่ก็ถือว่า
อันนี้ก็ยาวนะคุณก้องดูจากตรงเนี้ยแล้วเนี่ยเขาเข้าไปถึงลานชลาเลยนะ
ครับ อืม
ประตูก็ยังเปิดอยู่
ครับก็คือหนึ่งสถานีเต็มๆอ่ะซึ่งเปิดแล้วก็ไม่ได้ปิดซึ่งก็มีคนแซวว่าเป็นรถไฟฟ้าเปิดประทุนคุณอัด
อ๋อหุยฉันชอบว่ะโลกสวยอ่ะ
<laughs> โลกสวย
เอารถไฟฟ้าเปิดประทุนไงมิติใหม่เขาเปิดหลังคาหรือเปล่า
ฮะ ลมแรง
อ๋อหุยถ้ามาเปิดตอนนี้นะคุณเอ้ยฝนฟ้าสาด
<laughs> ถ้าตอนนี้ก็ ใช่ฮะลำบากเลยนะฮะนี่โชคดีที่ฝนไม่ตก